สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่แปลงข้าว 5451 นะครับ วันนี้เราทำการสูบน้ำเข้าแปลงหลังพ่นยาคุมค่านะครับ วันนี้ข้าวอายุได้ 13 วัน นะ พอดีผมต้องหมักหญ้าไว้นานหน่อยนะครับ ปกติผมจะต้องสูบน้ำเข้าประมาณ วันที่ 12 ก็คือเมื่อวานนี้ แต่พอดีนะครับ รุ่นนี้ ไม่สามารถที่จะพ่นยาคุมเลนได้หรือป้องกันวัชพืชงอกได้ เนื่องจาก ช่วงที่พ่นนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย ทำให้เราไม่สามารถพ่นได้แล้วหญ้าขึ้น เยอะมากนะครับ แล้วรุ่นนี้ผมเปลี่ยนเป็นยาตัวใหม่นะ พอดีมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ก็ แนะนำผมมาหลายตัวเลย แต่มีพี่น้องเกษตรกรอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาถ่ายให้ดูว่าเขาใช้ยาตัวเนี้ย ก็คืออะไรนะ เสือมันนี่นะครับ กับอะไรฮัมมิ่งนั่นแหละครับ ที่ผมทำคลิป ลงไปล่าสุดเนี้ย แต่ก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ คอมเมนต์เนาะประมาณว่าแบบเปลี่ยนยาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมทำคลิป ผมทำสิ่งไหน ผมก็จะลงสิ่งนั้น การที่ผมเปลี่ยนยาเนี่ย ผมจะทดลองให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆดูว่ายาตัวที่ผมใช้เนี่ย มันได้ผลไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ ใช้ตัวนี้แล้วไปแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยและที่สำคัญนะครับ จุดประสงค์ของร่มโพชาแนลเนี่ย ผมทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมอินจากประสบการณ์จริง ปฏิบัติจริง เพราะว่าผมก็เป็นคนทำนานะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนที่มี วิชาความรู้เกี่ยวกับวิชาการเยอะแยะมากมาย เพราะว่าผมก็ใช้ควบคู่กัน ถ้ามันใช้ได้ก็จะบอกว่าใช้ได้นะครับ ถ้ามันบอกว่าใช้ไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหญ้านะครับ ว่ามันเยอะอย่างที่ผมว่าไหม เพราะว่าก็มีหลายท่านน่ะ เหมือนว่าก็อยากจะแซะเนาะพื้นนาร่มโพไม่มีหญ้าหรอกมาโฆษณายาเฉยๆพี่น้องครับ ผมไม่ได้ขายยานะ ผมเป็นคนที่แนะนำเฉยๆว่าตัวไหนดีและยาที่ผมแนะนำเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ทั่วประเทศนะ ไม่ใช่ว่าผมโฆษณายาผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีส่วนได้ รู้เห็นของเขาเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นยาที่ผมใช้อ่ะแล้วผมก็อยากจะมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ก็เท่านั้นนะ เรื่องโฆษณายาเนี่ยพี่น้องตัด ออกไปได้เลยรวมถึงขายพันธุ์ข้าวด้วยทักกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ ผมไม่ได้เป็นร้านขาย ผมเป็นคนทำนาคนหนึ่งนี่แหละ ที่เอามาแชร์ประสบการณ์การทำนาว่าหนึ่งรุ่นเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูหญ้ากันก่อน นะครับ ก็ ผมจะให้ดูนะครับหญ้านะตรงนี้ผมมาอยู่บริเวณนะครับผมเมื่อกี้นะผมสูบน้ำด้านนู้นเนาะแต่อยากจะให้เห็น นะครับ หลายๆที่ว่าหญ้ามันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยนะครับ มาตั้งแต่ทำนาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนเลยคือ ไม่ได้พ่นคุมเลนเนี่ยถ้าเราไม่ได้พ่นคุมเลนนะครับ เราก็จะได้แบบนี้เลยนี่คือหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย นี่คือแน่นเลยนะครับนี่แล้วก็กำลังขึ้นใหม่อีกเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานนะครับถ้า ยามันดีจริงอ่ะหญ้าพวกนี้มันก็จะไม่เหลือนะมันก็จะไม่ตายสิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้คือผมต้องสูบน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับให้แบบนี่เลยปอร้อยปากปลาหลดประมาณนี้เลยเพื่อที่จะได้ท่วมนะครับนี่คือหญ้าทั้งนั้นนะต้นแดงๆเนี่ยผมจะให้พี่น้องเกษตรกรดูว่า พื้นนาผมเนี่ย ก็วัชพืชนะครับดีๆนี่แหละถ้าเราไม่พ่นยาคุมเลนมันก็จะขึ้นเยอะแบบนี้แหละครับเป็นธรรมดา เห็นไหมครับเนี่ยให้ดูนะครับข้างล่างเนี่ยต้นเล็กๆนี่คือ วัชพืชทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่เห็นที่พี่น้องเกษตรกรเห็นเนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่เลยเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในซะหน่อย ว่ามันเยอะแบบทั่วถึงเหมือนกันหมดไหม เผลอๆอาจจะโหถ้าเอาไม่อยู่นี่ต้องตัดใบนะครับตัดใบตั้งแต่ต้นๆเลยนะเนี่ย ข้าวก็ราคาถูกครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันอยู่นะครับก็ถือว่าสุดยอดยานะเพราะว่าที่เหตุผลนะครับที่ผมไม่ใช้พอราโดกับบิโต้เนี่ยผมก็มีเหตุผลเพราะว่ายาสองตัวนี้เป็นยาที่ใช้แล้วข้าวไม่โทรม นะครับใช้แล้วข้าวไม่โทรมแต่แสดงว่าเขาก็ความแรงเนี่ยเขาก็จะน้อยกว่า ยาอย่างอื่นนะครับเพราะว่ายาอย่างอื่นเนี่ยเราก็รู้กันดีนะครับยาคุมค่าเนี่ยเวลาพ่นไปแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยมักจะแสดงอาการใบเหลืองใบขาวแต่พอราโดกับบิโต้เนี่ยสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้เลยนั่นหมายความว่าทุกอย่างผมก็จะต้องเลื่อนนะครับอาจจะใส่ปุ๋ยต่อเนื่องไม่ได้เลยผมต้องดูด้วยว่ายาตัวนี้กระทบข้าว มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเขากระทบข้าวน้อยอย่างไวเลยผมน่าจะใส่ช่วง15วัน แต่ถ้ามันกระทบข้าวเยอะเนี่ยผมอาจจะต้องรอให้ข้าวฟื้นก่อนแล้วผมถึงใส่นะครับตรงนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนผมถึงบอกเลยว่าสูตรการทำนานะครับผมบอกเพียงแค่เป็นแนวทางเฉยๆว่า วิธีมันเป็นแบบไหนจุดไหนมันสำคัญบ้างนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บังคับให้พี่น้องเกษตรกรนำของผมไปใช้ทั้งหมดแต่หลายท่านนะครับก๊อปปี้ไปแบบ ตรงเลยอะ แล้วก็ได้นะครับ ได้ผลผลิตส่งข่าวมาเนี่ย ได้กันกว่าไร่กว่านากันนะครับก๊อปปี้ไปทุกอย่างเลยก็แสดงความยินดีนะครับ แล้วผมก็ดีใจจริง ๆ ที่เอาสูตรของร่มโพไปใช้แล้วมันได้ผลเนาะก็จะให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมนาผมเนี่ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็เป็นนาที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยทำเหมือนกันทั่วไปนี่แหละให้ดูกันอีกทีนึง นี่ครับ ดูหญ้าอีกทีนึงเห็นไหม ถ้ามือใหม่ก็อาจจะมองไม่ออกนะครับ ผมบอกเลยว่าต้นเล็ก ๆ คือหญ้าทั้งนั้น นะครับ ข้าวเนี่ยข้าวคือต้นนี้เนี่ยนี่ข้าวเนี่ยใบนี่นี่นี่ข้าวนี่ข้าวนี่ข้าว แต่เนี่ยนะครับยาทั้งนั้นเลย โอเค ก็ฝากคลิปนะครับ หลังจากนี้ด้วยนะว่า ยายี่ห้อใหม่นะครับ ที่ร่มโพเอามาใช้ จากคำแนะนำของพี่น้องเกษตรกร จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ